แล้วเรื่องการเข้าสังคมบ้างพี่แตม และหลายคนที่เขาอาจจะเรียนจบไปแล้ว แล้วแบบอยากจะกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง อาจจะกังวลว่าจะเข้ากับเพื่อนๆที่อายุเด็กกว่า อายุน้อยกว่าได้ไหม พี่แตมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นปัญหาไหมคะ
เป็นคำพูดที่เหมือนขอไว้ก็ไม่รู้ได้จริงหรือเปล่า แต่พอมันมีโอกาสที่โครงการเนี้ยโครงการปอตรีเนี่ยพี่ก็ลองดู ก็แอบเหมือนแบบวัดใจเหมือนกันนะ วัดใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่าแบบจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
รู้สึกแปลกๆไหมที่เหมือนคนในวัยเดียวกัน เขาทำงานกันอยู่แล้วสมมุติบางคนเนี่ยถึงขั้นมีครอบครัวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราอ่ะกำลังเรียนอยู่เลย รู้สึกว่าเหมือนมีบางทีที่รู้สึกเสียดายไหมที่เข้ามาเรียนในคณะแพทย์ คนในอยากบอกคนนอกอยากรู้ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับทู และนี่คือ SupsipSI ถ้าคนคนหนึ่งยังคงมีความฝัน แต่ยังไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น จะมาทำตอนอายุ สามสิบ จะสายไปไหม ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ พี่สแตมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ พี่ชื่อสแตมนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สามครับ รุ่นหนึ่งสามสามครับ
ว้าว พี่แตมคือเราอะเปิดคลิปมาเลยว่าอายุ สามสิบ ยังจะเรียนแพทย์ได้ไหม เอาจริงๆนะพี่แตม พี่แตมอายุ สามสิบ จริงเหรอ
หน้าตาอย่างนี้อายุถึงปะ ให้คนดูดูตัดสินใจดิ อืม ไม่น่าถึงยังไม่ถึง ใช้คำว่าจะสามสิบดีกว่า
อ่า เป็นวัยใกล้ สามสิบ
เป็นวัยใกล้สามสิบกับยี่สิบเก้าบวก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 อ่าอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาจริงๆวักวัว โอ้ แต่ว่าจริงๆอ่ะ คือถ้าเดินสวนกันที่ศิริราชก็คือดูไม่ออกว่าอายุ สามสิบ
ตอนแรกที่เข้าคณะมาเพื่อนหลายคนก็ดูไม่ออก
โอ้
ทุกคนคิดว่าเฮ้ยเรารุ่นเดียวกันอย่างนี้ต้องขอบคุณนวัตกรรมสมัยนี้เนาะที่มีไฮฟูเอยโบท็อกเอย
ใช่ใช่
Thermage เอยอะไรก็ตามฟิลเลอร์เอยที่ทำให้หน้าเรายังพอพออยู่ได้ในวัยเท่านี้
ค่ะ พี่แตมแล้วก่อนที่พี่แตมจะเข้ามาเรียนแพทย์เนี่ย พี่แตมเรียนจบคณะอะไรมาก่อนคะ
ให้ลองเดาดู
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ทูลองเดาดูให้คุณให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองเดาดูว่าหน้าตาแบบนี้ nerd nerd แบบนี้เรียนอะไรดี
อุ๊ย ทรงนี้
ติ๊กตอกติ๊กตอกอืม
น่าจะมาจากสายวิทย์
อ่ะก็ถูกเรียน
สุขภาพ
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงกี่ได้ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะวิทย์สุขภาพใช่ใช่เรียนอะไรดีมีเยอะแยะเลยนะ
ใกล้แล้ว เภสัชกรไหมคะ
อ่าไม่ใช่
พยาบาล
อ่ะถูกเรียนพยาบาลอ่ะถูกเรียนพยาบาลครับพี่จบจากพยาบาลมหิดลหรือว่าใครหลายๆคนก็เรียกว่าพยาบาลศิริราชครับ
อ้าวถูก โอ้โห พยาบาลก็พยาบาลศิริราช ตอนนี้ก็มาเรียนแพทย์ศิริราช แบบนี้ไม่เบื่อเหรอคะพี่แตม
นี่เบื่อทำไมต้องเบื่อล่ะถูกป่ะ
อืม
สำหรับตัวพี่พี่มองศิริราชเป็นบ้านหลังที่สองมันอยู่กันเราอยู่กันมานานเราหมายถึงว่าเราเติบโตในที่นี่เนาะช่วงชีวิตนึงเนาะแล้วก็ทำงานที่นี่ก่อนที่เราจะเออกลับบ้านไปเนาะแล้วก็กลับมาเรียนที่นี่อีกมันทุกช่วงเวลามันมี ความทรงจำดีๆพี่รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปได้พี่ก็ยังเลือกเรียนที่นี่เหมือนเดิมอืม
อืมค่ะพี่แตมแล้วพี่แตมอะสอบเข้ามาในคณะแพทย์ศิริราชนี้ได้ยังไงมันมีโครงการพิเศษสำหรับคนที่จบปตรีมาแล้วหรือเปล่า
มีโครงการพิเศษครับสำหรับคนที่จบปตรีเนาะในรุ่นของพี่เนี่ยจะมีโครงการที่ว่าโครงการรับผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี
อืม
โดยรุ่นของพี่เนี่ยเป็นรุ่นที่ยังไม่จำกัดสาขาวิชาเนาะดังนั้นในรุ่นของพี่กันเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่จบศิลปศาสตร์มา เพื่อนที่จบวิศวกรรมศาสตร์มาเพื่อนที่จบการบิน ก็มีใช่ขอให้จบปตรีแล้วก็สอบเข้ามานี่พี่ได้แอบว่าของหน้าตาอย่างเราก็จบปตรีมาหรือยังน้องทู
อืม อุ๊บ
อุ๊ย
อุ้ยใช่คือจริงๆน้องทูอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาผ่านโครงการคนจบปตรีมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งซึ่งของปีทูก็คือยังไม่ได้มีการกำหนดว่าจะต้องจบจากสายวิทย์สุขภาพเท่านั้น
ใช่ไหมล่ะ
ทูก็แบบจบมาจากคณะอักษรศาสตร์เหมือนกันค่ะ
ที่ไหนที่ไหน
อักษรศาสตร์จุฬา
โอ้บาโว
อืมอุ้ยนั่นแหละค่ะก็คือแบบเปิดโอกาสให้คนที่ยังคงมีความฝันอยู่ได้เข้ามาเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนิดนึงใช่ไหมพี่แตมว่าเกณฑ์ในการรับแต่ละปีอะก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าใครสนใจก็จะอาจจะต้องแบบติดตามประกาศปีต่อปีไป
ก็ ใช่เกณฑ์แต่ละปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนาะอย่างปีล่าสุดเนี่ยสามารถดูได้ได้ได้ในที่เว็บ ที แคส ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เนาะอย่างที่พี่แตมไปดูมาให้เนี่ยก็รับรับเฉพาะสายวิทย์ วิทย์ย้ำว่าวิทย์นะไม่ใช่วิทย์สุขภาพนะวิทย์เท่านั้นดังนั้น
อ๋อ ค่ะ
คนที่จบอะไรบ้างที่ที่จบน่าจะเป็นวิทย์ก็อย่างเช่นอ่ะทันตแพทย์เภสัชก
อ๋อ
รสัตวแพทย์พยาบาลกายภาพวิศวกรรมศาสตร์หรือคณะวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยหรือแม้แต่สถาปนิกเองก็สามารถเข้ามาสอบได้เพราะว่าตอนสอบเข้าเนี่ยใช้วิชาวิทย์เป็นวิชาหลักในการยื่นคะแนนสอบ
อืมค่ะพี่แตมพอได้เข้ามาเรียนในคณะแพทย์แล้วรู้สึกว่าอายุมีปัญหากับการเรียนไหมคะถ้าเทียบกับตอนที่เราเรียนตอนสมัยอายุสักยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปเกือบสิบปีที่แล้วหรอปัญหาหลักๆคือร่างกาย
ค่ะ
ไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมพออายุมากขึ้นเนี่ย นอนดึกไม่ไหวแล้ว
อื
จะไม่จะไม่มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
ม
one night miracle อ่ะทุกคนก็งงว่าอะไรคือ
ค่ะ
one night miracle เนาะ one night miracle คืออ่านหนังสือหนึ่งคืนและพรุ่งนี้เช้าไปสอบเลย ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ยอมรับว่าทุกวันนี้ห้าทุ่มเที่ยงคืน
ง่วง
ง่วงแล้ว แบบต้องนอนแล้วทำงานดึกแค่ไหนพอถึงเวลาปุ๊บต้องนอนแล้วพอถ้านอนดึกกว่านั้นเนี่ย เราก็ตื่นเช้าไปเรียนไม่ไหวเนาะเรียนหมอเรียนหนักถูกปะล่ะ
ใช่ค่ะแล้วใช่ทัวร์แชร์ประสบการณ์ตัวเองแล้วกันเราก็จริงๆอาจจะยังไม่ได้ใกล้สามสิบขนาดนั้นแต่ก็แอบมีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันล่าสุดเลยก็คือผ่ากรอสผ่าอาจารย์ใหญ่คือยืนผ่าแบบประมาณสามชั่วโมงรู้สึกปวดหลังพี่ตามเป็นไหม
อืม ตอนรุ่นพี่เนี่ยพี่โชคดีว่าพี่ไปเลือกเก้าอี้ที่มันพอดีกับโต๊ะอาจารย์ใหญ่ดังนั้นพี่จะไม่ยืนผ่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พี่นั่งผ่า
โอ้ก็เลยรอดตัวไปในจุดนี้
ก็เลยไม่ปวดหลัง
ค่ะอันนี้เราพูดถึงเรื่องการเรียนไปแล้วเนาะแล้วเรื่องการเข้าสังคมบ้างพี่แตมหลายๆคนที่เขาอาจจะเรียนจบไปแล้วแล้วแบบอยากจะกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งอาจจะกังวลว่าจะเข้ากับเพื่อนๆที่อายุเด็กกว่าอายุน้อยกว่าได้ไหมพี่แตมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นปัญหาไหมคะ
สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะตอนเข้ามาแรกๆเลยอ่ะ ใครหลายๆคนอ่ะก็คิดว่าเราคือรุ่นเดียวกันแต่เราอาจจะมาตัดมาจากต่างโรงเรียนถูกปะก็เลยไม่คุ้นหน้ากันถูกไหมแต่พี่สำหรับตัวพี่เองอ่ะไม่มีปัญหานะในการที่จะแบบเข้าสังคมหรือเข้ากับเพื่อน
อืม
แต่สำหรับตัวพี่เองที่ ถ้าให้เปรียบเทียบเนาะอายุ จะสามสิบ กับการเรียนกับคนที่อายุยี่สิบเนี่ยมันจะมีความต่างอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่า generation gap
ค่ะ
ในยุคของเราเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างหรือคำศัพท์บางอย่างที่เราไม่พูด แล้วก็น้องก็จะไม่รู้จักอ้าวอะไรสิ่งนี้มันคืออะไรอย่างเงี้ยหรือคำอุทานบางอย่างที่ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
<chuckles>
ก็จะมีคำถามอย่างเช่นเวลาพี่ทำของตกใช่ไหม
เช่นเช่นเช่นพี่แตม
มันก็จะเป็นการอุทานแบบคนมีอายุหน่อยนะแบบถ้าถ้าใครมีอายุอาจจะเคยได้ยินแบบว่าตาเถน
อุ๊ย
เยชี เพื่อนถามเมื่อกี้อุทานว่าอะไร นี่ก็บอกว่าตาเถนกับเยชีไง ก็บอกมันคืออะไรอ่ะ นี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันก็ต้องไปนั่ง search ว่าเออแล้วที่เราอุทานมาตลอดพ่อแม่เราอุทานมาตาเถนกับยายชีคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีความต่างตรงเนี้ยหรือแบบอย่างเช่นเวลาเราพูดถึงคำบางคำอย่างเงี้ยอย่างในรุ่นของพี่เนี่ย
อ่ะ
เออสมัยนี้เขามีคำว่าแลกไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
สมัยพี่เนี่ย ยุคยุคประมาณสักสักสิบปีที่แล้วเนี่ยพี่ใช้คำว่าแลกพิน
แลกพิน
อ่าทุกคนก็งงว่าถ้าใครถ้าใครอายุสามสิบบวกบวกเนี่ย จะต้องตามทันแน่ๆว่าแลกพินคืออะไรเนาะแลกคือในสมัยก่อนเนี่ยจะมีมือถือเนาะ แล้วมันยังไม่มีไลน์ใช่ไหมดังนั้นวิธีการจะคุยกันได้เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนบาร์โค้ดซึ่งเขาเรียกว่าพินเนาะ
ค่ะ
ของมือถือแอปของมือถือยี่ห้อแบล็คเบอร์รี่
อืม
อย่างเงี้ยหลายๆคำหรือคำศัพท์บางอย่างเนี่ยน้องๆก็ตามไม่ทันเหมือนกันเหมือนพอเราโตเนี่ยแต่น้องๆเพิ่งแบบอายุแค่แบบห้าขวบห้าหกขวบอย่างเงี้ย เออมันก็ยังไม่ค่อยรู้จักเทคโนโลยีในรุ่นที่เราโตมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ของทูถือว่ายังโชคดีนะเพราะทูอ่ะยังอยู่ในแบบช่วงยี่สิบอยู่แล้วทูเหมือนเป็นตรงกลางระหว่างรุ่นพี่แตมกับรุ่นน้องๆก็เลยแบบยังพอเข้าใจทั้งสองรุ่นอย่างแบบบีบีและพินทูก็พอรู้จักอยู่
อืม แต่ไม่ใช่ว่าเราอายุจะสามสิบเราไม่อัปเดตชีวิตไม่อัปเดตโลกไม่เราอัปเดตทุกอย่างตามเด็กๆทันได้หมด
ค่ะ
มีอะไรเรารู้จัก ไอ จี ใช่ไหมความแตกต่างระหว่าง ไอ จี ของคนมีอายุนะ
<chuckles>
อันนี้อันนี้แอบเมากับไอจี
เมาส์ค่ะ
คนกับน้องๆเนี่ยอย่างแรกโพสที่ลง ไอ จี รุ่นเรานะโอ้ลงรูปเยอะแยะมากเป็นร้อย
เยอะมากแล้วแล้วลูกเนี่ยจะไม่ได้มีความคีปแบบเรียบๆมินิมอลไม่มี
เยอะมาก ไม่มี
element เยอะสีสันฉูดฉาด
ใช่แต่น้องๆสมัยนี้จะ ห้ารูป หกรูปลงปุ๊บเก็บ
ใช่ ใช่
ลงปุ๊บเก็บเราสามารถดูได้เลยว่าใครเนี่ยอายุใกล้จะสามสิบซึ่งพี่รู้สึกว่า
ค่ะ
ปัญหาพวกนี้ไม่เป็นปัญหาเลยนะการลงรูปมากหรือน้อยก็ไม่ได้ทำให้เราเข้ากับเพื่อนไม่ได้
พี่แตมแล้วพี่แตมอะอยากให้เพื่อนในรุ่นเรียกว่าอะไรคะต้องเรียกพี่ไหมอะ
เรียกอะไรก็ได้เรียกแตมเรียกแตมเรียกพี่ก็ได้แต่ขออย่าขออย่างหนึ่งอย่ามีอย่ามีคำแบบไอ้หรือ ไอ้ขึ้นมาก็พอเรียกอะไรก็ได้จริงๆอ่ะพี่พอพี่รู้สึกว่า
<chuckles> ค่ะ
ก็เข้าใจทุกคนเรามาเรียนกับรุ่นน้องๆเนาะ เราเราแค่อายุมากกว่าแต่เราก็คือเพื่อนกันเพราะเราคือรุ่นเดียวกัน
ค่ะแล้วถ้าเราเรียกรุ่นพี่ล่ะคะที่แบบรุ่นพี่แต่ว่าเขาก็ยังเป็นน้องเราอยู่เนี่ยเราแบบมีวิธีการเรียกยังไง
เออเคยมีปัญหาเหมือนกันช่วงตอนที่เข้ามาแล้วแบบจะเรียกพี่รหัสว่าอะไรก็เลยบอกทุกคนเลยว่า เราอ่ะจะเรียกทุกคนว่าพี่นะและทุกคนจะเรียกเราว่าอะไรอ่ะแล้วแต่เลยแต่เราจะเรียกทุกคนว่าพี่ แล้วก็ถ้าจะเรียกเราว่าพี่ก็ได้เราก็ไม่ติดแต่เราจะเรียกคุณว่าพี่นะแม้แต่พี่รหัสตัวเองเนี่ยที่แบบกำลังเพิ่งคุยกันอยู่วันนี้เพิ่งคุยกันเลยเนี่ยก็ พี่พี่พาน้องรหัสไปเลี้ยงข้าวหรือเปล่า ซึ่งบอกว่าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวตอบนะเดี๋ยวตอบนะก็เรียกเขาว่าพี่พิมพ์แชทก็เรียกว่าพี่ทำอะไรก็อย่างก็เรียกว่าพี่เพราะเขาถือว่าเป็นพี่ที่มีความรู้มากกว่าเรา
ค่ะแล้วพี่ๆเขาเรียกเราว่าอะไรคะ
ก็เรียกว่าพี่นะ
เรียกว่าพี่เหมือนกันสรุปก็คือพี่คุยกับพี่
งงเหมือนกันไหม พี่พี่คุยกับพี่ก็ใช่
<chuckles> ค่ะ ทูก็เหมือนกันทูก็รู้สึกว่าเรียกทุกคนว่าพี่ที่แบบเป็นพี่เราก็เหมือนเหมือนเขาเข้ามาก่อนมาก่อนเป็นพี่มาทีหลังเป็นน้อง
มาพร้อมเป็นเพื่อนอ่ะ
อ่าใช่คือเหมือนเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านการเรียนแล้วก็เหมือนมีความรู้ทางการแพทย์มากกว่าเราเราก็เลยเหมือนนับถือเขาเป็นพี่
ใช่ ถูกต้อง
แล้วทูรู้สึกดีมากเวลาพี่ๆเขาเรียกเราว่าน้องทู รู้สึกตัวเล็ก
ยังดีอ่ะของ
<chuckles>
ของทูอะยังดีที่เขายังเรียกว่าน้องของพี่ก็คือแบบว่าด้วยอายุที่มันเยอะไปแล้วอย่างเงี้ยแม้แต่พี่ที่จบไปแล้วหรือเราเรียกว่าพี่บัณฑิตก็เรียกเราว่าพี่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เราอยากเรียกว่าน้องบ้างก็ได้ <laughs> ทั้งที่คือแบบไม่อยากไม่อยากดูอายุเยอะอย่างนี้เวลาในวงสนทนา
ค่ะ พี่แตมพอได้เข้ามาเรียนในคณะที่ขึ้นชื่อได้ว่าเรียนเครียดมากหนักมากพี่แตมมีวิธีการในการจัดการความเครียดยังไงคะ
ต้องยอมรับก่อนว่าตัวพี่เองเนี่ยก็คือจบสายวิทย์สุขภาพ ดังนั้นคำบางคำศัพท์บางอย่างเนื้อหาบางเรื่อง ยอมรับว่าเคยผ่านมาแล้วแต่
อืม
ก็ลืมบ้าง ก็ต้องใช้เวลาทบทวนนิดนึง การจัดการความเครียดของพี่ในวัยจะสามสิบเองก็จะทำเต็มที่ แต่จะไม่กดดันตัวเอง
อืม
ว่า เฮ้ย ต้องทำให้ได้คะแนนดีที่สุดนะ ต้องโหม ต้องทำอะไรเงี้ย พี่จะไม่ทำแบบนั้น พี่รู้สึกว่าเต็มที่ที่สุดแล้วผ่านมาตรฐานที่คณะตั้งไว้ อันนี้แหละคือสิ่งที่พี่ เป็นจุดมุ่งหมายในใจในทุกวิชาเรียนเลยว่าเราทำเต็มที่แล้ว ผ่านแล้วโอเค ถึงนะถ้าเรามีเวลาเหลือค่อยมาทบทวนเพิ่มเพื่อเก็บความรู้เราที่เราอาจจะบกพร่องไป
อืม
อันนี้คือวิธีการจัดการความเครียดอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้ให้สูงเกินกว่าความสามารถของเรา เราตั้ง ให้มันพอดีกับเราและไม่ไม่ทำให้สุขภาพเราแย่ แล้วก็การจัดการความเครียดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ทำการจัดการความเครียดเหมือนทุกคนเลยเครียดทำไงกิน เครียดทำไงนอน
<chuckles> ค่ะ
หรือไม่ก็ไปเที่ยวเหมือนน้องๆเลยอย่างเงี้ยใช่
ค่ะใช่ทูว่ารู้สึกว่าการที่เราเรียนจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีข้อดีบางอย่างก็คือพอเราเคยผ่านการเรียนระดับชั้นอุดมศึกษามาแล้วแล้วเราก็รู้ว่าตอนนั้นน่ะมันก็ยากมันก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่รอดรู้สึกว่าแบบกดดันตัวเองแต่สุดท้ายเราก็รู้ว่ามันจบมันจบมาได้
เรารอด พี่เชื่อว่าทุกเมื่อเราก้าวเข้าสู่ชั้นอุดมศึกษาเนี่ยทุกคนมีความฝันทุกคนมีเป้าหมาย
<chuckles>
เป้าหมายแต่ละคนอาจจะแบบว่าเกรดนิยมระดับหนึ่งเกรดนิยมระดับสองหรือว่าเรียนจบเกรดนิยมก็ตาม <laughs> แต่พี่ทุกคนว่าทุกคนมีเป้าหมายที่อยากจะทำแล้วก็เราอะทำตามเป้าหมายนั้นให้ถึง ซึ่ง พี่เชื่อว่าทุกคนเราทำได้ สำหรับตัวพี่เองนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่รู้ว่าสำหรับคนในวัยจะสามสิบคนอื่นเนี่ยมีความฝันแล้วเป้าหมายอ่ะจะทำได้หรือยัง เพราะว่า สำหรับคนวัยสามสิบเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรามีความฝันเรามีเป้าหมายแต่เราก็เป็นคนวัยทำงานคนหนึ่งซึ่งก็จะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ พี่อาจจะโชคดีที่ว่าเป้าหมายในชีวิตของพี่ในการเป็นหมอคือพี่เรียนอย่างมีความสุข แล้วก็ถ้าได้ขึ้นคลินิกแล้วนะก็จะดูแลคนไข้ เสมือนที่เราเคยเป็นพยาบาล เราก็จะดูแลคนไข้อย่างดีรักษาคนไข้อย่างดีที่สุดเท่าที่เราทำได้คนคนหนึ่ง
อืม
ดังนั้นเป้าหมายของพี่มันค่อนข้างเรียบง่ายมากอ่ะ มันเป็นการเป้าหมายที่ไม่ได้แข่งกับใครมันคือการแข่งกับตัวเองซึ่งก็เลยทำให้ไม่มีความเครียดไม่มีความกดดันเลย
ค่ะพี่แตมแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่แตมตัดสินใจมาเรียนหมอคะยอมทิ้งอาชีพพยาบาลที่ถือว่าก็ค่อนข้างมั่นคงเลย
พี่เล่าเรื่องลี้ลับได้ปะ
จัดมาเลยค่ะพี่แตม
อ่าพี่บอกตรงๆนะพระราชบิดาเนี่ย ตรงโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
ณตอนนั้นที่พี่ทำงานเป็นพยาบาลที่นี่เนาะแล้วก็ ใช้ทุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ก็คือต้องกลับไปบ้านเพื่อแบบไปดูแลพ่อแม่ไปดูแลแบบครอบครัวอย่างเงี้ย พี่ก็เลยแบบว่า พี่ที่บอกเขาเลยบอกว่าเออ จะไปจะมาเนี่ยก็กราบก็ลาให้เรียบร้อยพี่ก็เลยไปลาท่านบอกว่า ยังอยากอยู่ที่นี่ต่อนะแต่แบบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตอย่างเงี้ย พี่ก็เลย บอกท่านไปประโยคประโยคประประมาณนี้ว่าใช้คำพูดแบบประมาณนี้ว่า พี่อยากกลับมาเรียนที่นี่อีกนะยังอยากกลับมาอยู่ภายในโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ ก็เป็นคำพูดที่เหมือนขอไว้ก็ไม่รู้ได้จริงหรือเปล่า แต่พอมันมีโอกาสที่ พี่มันมีโอกาสที่โครงการเนี้ยโครงการของเราเนี่ยเปิดขึ้นมาใช่ไหมโครงการปอตรีเนี่ย พี่ก็ลองดู ก็แอบเหมือนแบบวัดใจเหมือนกันนะวัดใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่าแบบจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
ค่ะ
แล้วผลก็คือ ตอนประกาศรายชื่อตัวเองอะ ร้องไห้เลย เพราะว่าตอนนั้นพี่ทิ้งหลายๆอย่างมาก ชีวิตอาจดูแปลกๆนะตอนที่จะซิ่วมาเรียนหมอเนี่ยคือตอนนั้นก็เรียนเภสัชคณะหนึ่งอยู่เป็นคณะที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง แล้วก็บอกน้องที่เรียนเภสัชด้วยกันว่าแบบเออพี่อยากกลับบ้าน ซึ่งคำว่าบ้านนะตอนนั้นก็คือบ้านจริงๆแล้วก็อยากกลับมาศิริราชด้วย
ค่ะ
พี่ก็ ไม่เรียนหมายถึงว่าไม่เรียนไม่เข้าแลบเภสัช ตั้งใจอ่านหนังสือสอบเข้ามาแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาอย่างที่เป็นทุกวันนี้ก็มาเป็นนักศึกษาแพทย์ในปีที่สามนี่แหละ
อุ้ยเหมือนถูกเลือกให้มาเป็นหมอเลยค่ะพี่แตม
ใช่พี่ก็ว่าท่านก็คงเห็นอะไรในตัวพี่บางอย่าง
ค่ะอุ๊ยของทูก็คล้ายๆกันอยู่นะเหมือนรู้สึกเหมือนถูกเลือกให้มาเป็นหมอ
ยังไง
คือจริงๆแล้วทูเหมือนเป็นเด็กที่ตอนสมัยม หกอะค่ะที่เขาต้องเลือกเนาะว่าจะเรียนอะไรต่อไปตอนนั้นทูก็ยังไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะเป็นหมอแล้วก็ตอนนั้นอะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าอยากที่จะเป็นอะไรเราก็เลยเหมือนแบบเอาอะไรที่ตัวเองสนใจนะตอนนั้นไปเลยก็คือทูสนใจทางด้านแบบนิเทศอักษรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสมัครเข้าไปในคณะนั้นแล้วก็เรียนคณะนั้นมาแต่ว่าระหว่างที่เรียนในคณะอักษรศาสตร์เนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ทางตัวเองเลยแต่ก็ยังไม่อยากที่จะล้มเลิกเร็วจนเกินไปก็คือเรียนจนจบพอเรียนจบมาแล้วก็ได้ลองไปทำงานก็หลากหลายอยู่พอสมควรแต่สุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าก็ยังไม่ใช่ทางของเราอยู่ดี จนพี่สาวอะค่ะเป็นพยาบาลและเขาอะชอบกลับบ้านมาแล้วก็มาเล่าให้เราฟังเคสนู่นเคสนี่แล้วก็เหมือนมาเล่าการทำงานของหมอให้ฟังแล้วเราก็เหมือนแบบได้รับการฟังเรื่อยๆแล้วก็อุ๊ยเกิด inspiration หรือว่าฉันจะอยากเป็นหมอ
อืมพี่สาวนี่คือเป็นตัวจุดไฟแน่เลยใช่ไหม
ใช่ จุดไฟใช่ค่ะพี่สาวบอกแล้วเหมือนพี่สาวก็เห็นอะไรบางอย่างในตัวเราว่านี่ฉันว่าเธออะเป็นหมอได้แล้วเป็นหมอที่ดีได้ด้วย คือด้วยความที่อาจจะเป็นบุคลิกของเราหรืออะไรบางอย่างที่พี่เขาเห็นในตัวเรา แล้วเราก็เลยเหมือนเริ่มไปศึกษามากขึ้นว่าหมอเขาทำงานยังไงหมอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าสนใจหมอไปด้วยเลยแล้วเหมือนช่วงนั้นอะทูทำงานเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการศึกษา ทำงานกับเด็กๆที่เขาเหมือนมีความฝันอยากจะอยากจะเป็นหมอ แล้วพอเห็นเขาอยากเป็นหมอ เราเลยอยากเป็นหมอด้วยแล้วทีเนี้ย
อ่าตามเด็กๆใช่ไหมตามเด็ก
ตามเด็กๆมันมันเหมือนหลายๆอย่างมารวมกันทำให้รู้สึกว่าอยากเป็นหมอ สุดท้ายแล้วไพ่ตัวสุดท้ายของทูเลยก็เลยบอกว่าโอเค งั้นทูจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบหมอ ถ้าเกิดสอบติดแสดงว่าเนี่ยถูกเลือกมาเป็นหมอแหละ แล้วแบบตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะไม่ติดแน่เลยเพราะเราความรู้ไม่ได้เยอะค่ะ พื้นฐานไม่ได้แน่น แต่สุดท้ายก็ติด
ๆอุ้ยถ้าพูดว่าความรู้ไม่เยอะพี่ว่าเราก็เยอะกันอยู่นะ
เอ้ยเราเยอะอยู่
การแข่งขันมันก็ในระดับหนึ่งอยู่นะ
ใช่
ถูกปะล่ะ
แต่แต่ว่าแบบถ้าเทียบกันเนาะว่าแบบคือทูอะทิ้งห่างจากวิชาวิทยาศาสตร์มาแบบสี่ห้าปี ก็รู้สึกว่าตัวเองอะพื้นฐานมันไม่ค่อยดีแล้วจำอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้วอืมแต่ก็สุดท้ายก็แบบมากลับกลับมาอ่านใหม่แล้วก็สอบติดได้ก็เลยรู้สึกว่าอืมนี่จะเป็นทางของเรา
เก่งมาก
พี่แตมอยากรู้จังเลยอะว่าตอนที่เราตัดสินใจที่จะมาเข้าหมอ ครอบครัวหรือว่าคนรอบตัวเขามีความเห็นยังไงอะคะ
ของพี่โชคดีเนาะว่าตอนนั้นพี่ไปเรียนเภสัชมาด้วย เขาก็เลยค่อนข้าง support เราเต็มที่ พี่เป็นคนในวัยจากสามสิบที่ พ่อแม่เข้าใจ เขาเห็นเราเขาเห็นเราว่าเรามีความฝันเนาะ เขาเลือกที่จะให้เราไม่ต้องรับผิดชอบครอบครัว แล้วก็กลับมาเรียนอีกครั้ง อันนี้มันก็ต้องบอกว่าต้นทุนทางครอบครัวของพี่อะค่อนข้าง เขาเข้าใจเราอย่างมาก แม่เนี่ยมารออยู่ใต้โรงอาหารโรงเรียนที่พี่จะไปสอบแล้วก็ซื้อข้าวกล่องให้พี่ ซึ่ง ในวัยอายุสามสิบอะพ่อแม่เรายังแบบ support เราขนาดเนี้ยพี่เลยรู้สึกว่าพี่ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดอะเท่าที่เขาอะ support เรามาเขาจะได้ไม่รู้สึกเสียใจที่แบบว่าเขาทำเต็มที่เพราะว่า อาอย่างอาลองถามทูย้อนกลับไปหลายๆปีสมัยเราเป็นมหกแรกแย้มไปสอบครั้งแรก พ่อแม่มาไหม
ของทูมา
จริงเหรอของพี่พ่อแม่เขาแบบปล่อยให้พี่เลยแบบปล่อยฟรีแบบชีวิตเป็นของเราอยากเลือกอะไรเลือกอยากทำอะไรทำแต่ว่าครอบครัวของพี่อ่ะเขาก็ support พี่ครอบครัวของครูพี่ว่า เขาก็ support ไหม
ใช่เขาก็ support เหมือนเขา อยากเห็นเราทำในสิ่งที่เราอยากทำไม่ว่าเราจะอยากลองทำอะไรคือเขาก็ให้เราเต็มที่เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าเราอะตั้งใจทำในทุกๆอย่างที่เราอยากจะทำอยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบพร้อม support เหมือนเป็นแรงหนุน
อืมมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบสำคัญเหมือนกันเนาะกับการที่เราจะสอบเข้ามาใหม่ ใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งครอบครัวก็มีผลมากจริงๆอ่ะพี่รู้สึกได้เลยตอนทูเล่าเพราะว่าของพี่อ่ะพ่อแม่เพิ่งมา support พี่อ่ะ <laughs> ตอนที่จะสอบเข้าหมออีกครั้งนี่แหละเพราะตอนเรียนพยาบาลเองเนี่ยเขาก็คือแบบให้ให้ชีวิตอิสระเลยอยากเลือกอะไรเลือกอยากทำอะไรทำแต่พี่ก็ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ว่าปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย
ตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
ใช
นักศึก่ษาแพทย์ศิริราชตั้งใจเรียนทุกคน <laughs> ค่ะพี่แตมคะแล้วพี่แตมรู้สึก
ถูกต้อง
รู้สึกแปลกๆไหมที่เหมือนคนในวัยเดียวกันเขาทำงานกันอยู่แล้วสมมุติบางคนเนี่ยถึงขั้นมีครอบครัวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอ่ะกำลังเรียนอยู่เลยรู้สึกว่าเหมือนมีบางทีที่รู้สึกเสียดายไหมที่เข้ามาเรียนในคณะแพทย์
ณวันที่เราตัดสินใจเข้ามา ไม่มีคำว่าเสียดายนะสำหรับตัวพี่เองนะไม่รู้ว่าทูเป็นแบบพี่ไหม แต่ถามว่ามีความรู้สึกว่าอุ้ยเพื่อนเราแต่งงาน เฮ้ยเพื่อนเรามีลูกเรากลายเป็นน้าคน
ค่ะ
เรากลายเป็นอาคนแล้ว ก็รู้สึกใจหาย ยังบอกไม่ถูก มันจะอาจมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าภาวะโหวงไหมเหมือนทุกคนแบบเติบโตขึ้นเนาะ
ค่ะ
เราก็กลับมาเริ่มใหม่แต่ถามว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เติบโตขึ้นนะเราก็เติบโตในแบบของเราถูกไหมเพื่อนก็เติบโตในแบบของเพื่อนเวลานัดเจอกันอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็คุยกันว่าเอ้ยเนี่ยปีนี้เนี่ยเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่นะขึ้นตำแหน่งไหมถูกปะแต่พี่ก็จำบ่นกับเพื่อนว่า
ค่ะ
แกเนื้อหาฉันหนักมากเมื่อคืนฉันไม่ได้นอนอย่างเงี้ยฉันเพิ่งสอบสอบเสร็จโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบเพื่อนก็งงว่า เป็นไรเนี่ย แต่เพื่อนแต่เพื่อนก็อ๋อเพื่อนก็คิดได้ว่าเออเรากลับมาเรียนใหม่นี่เนาะแล้วก็เออเออไม่เป็นไรก็ปลอบปลอบแล้วก็แบบ เหมือนมันก็เหมือนเพื่อนก็จะทีทเราเป็นแบบว่าเป็นเป็นรุ่นน้องทางที่จริงเราไม่ได้รุ่นน้องก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่แต่เข้าใจว่าเรากลับมาเรียนอย่างเงี้ย
เขาก็อาจจะเอ็นดูเรา
เออเขาก็จะแบบเออเอ็นดูนะแกอย่างเงี้ยแบบเออเออเต็มที่เต็มที่ทำทำได้ทำได้อย่างเงี้ยเหมือนที่แบบปริญญาใบแรกของเราที่แบบเราก็มีเพื่อนในคณะที่คอยช่วยเราก็ support เรามา
ค่ะทูก็คิดเหมือนพี่แตมว่าตั้งแต่สอบเข้ามาจนเรียนมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าเสียใจหรือว่าเสียดายอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่พี่แตมได้พูดไปใช่ไหมคะว่าแต่ละคนอ่ะมีเป้าหมายชีวิตไม่เหมือนกันเออแล้วเราอ่ะก็เหมือนกำลังดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่เราจะนำไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือเติบโตในแบบของเรานั่นแหละคนอื่นก็แบบเราก็ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆส่วนเราก็คือแบบโฟกัสที่เป้าหมายของเรา
ก็หวังว่าพอถึงตาเราเพื่อนๆก็ต้องมาแสดงความยินดีกับเราเหมือนกันถูกไหมล่ะ
อุ้ยก็คือเรียกว่างานรับปริญญาของเราเนี่ยก็จะแบบมีลูกมีหลานแบบเต็มไปหมดเลย
ใช่นัดอันนี้นัดไว้เรียบร้อยแล้วบอกว่าแกพาหลานมานะฉันอยากเห็นหลานโตแค่ไหนแล้วอย่างเงี้ยแบบพาแฟนแกมานะอย่างเงี้ยมามามากันเยอะๆอย่างเงี้ย
<laughs>
พร้อม วันรับปริญญาจะเป็นวันที่คนน่าจะเยอะมากสำหรับพวกเราใช่วันรวมญาติรวมเพื่อนด้วย
วันรวมญาติ <laughs> ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังเรามาจนถึงตอนนี้เนี่ย ถ้าเขาแบบอายุใกล้จะสามสิบหรืออยู่ในวัยที่อาจจะไม่ได้เรียนมหาลัยแล้ว แต่ว่ายังมีความฝันที่อยากจะเรียนหมอฟังมาจนถึงตอนนี้ก็อาจจะเกิด inspiration บางอย่างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นพี่แตมมีอะไรอยากจะฝากถึงคนกลุ่มนี้ไหมคะ คนที่เขายังมีความฝันที่อยากจะเป็นหมออยู่
สำหรับตัวพี่เองพี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ยังมีความฝันอยู่เนาะในการเรียนไม่ว่าจะเรียนหมอหรือว่าเรียนอะไรก็ตามเนาะเรียนป.โทป.เอกเนาะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ในใจแล้วก็ค่อยๆเก็บเป้าหมายในในใจของคุณไปเรื่อยๆเป็นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น บางครั้ง เราอาจจะไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่มากแต่เริ่มตั้งเป้าหมายทีละเล็กทีละเล็กทีละเล็ก อย่างตอนที่พี่สอบเข้ามาที่เนี่ยพี่ก็ยอมรับว่า โอ้แอบกดดันมาก มันคือการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลยถูกปะพ่อแม่ก็ มีความตั้งความหวังเล็กๆว่าเฮ้ย เห็นลูกจะอ่านหนังสือสอบเราจะทำไงแต่เราก็ตั้งเป้าหมายเล็กๆก็คืออ่านหนังสือทุกวัน เก็บคะแนนทำข้อสอบอย่างเงี้ยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันและพี่เชื่อว่าทุกเรื่องที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลให้ภาพความฝันที่เราเคยตั้งไว้ภาพใหญ่เนี่ยมันสมบูรณ์
อุ๊ย ดีมากๆเลยค่ะ บราโว
บาโบ
อุ๊ย ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ได้มาฟังคลิปนี้เนาะ ถ้ายังมีความฝันที่อยากจะเป็นหมออยู่ ก็อาจจะปลุกพลังบางอย่างในตัวคุณได้
ใช
หรือ่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆที่มารับฟังเราในวันนี้นะคะ ก็อาจจะได้แง่มุมบางอย่างจากคนที่เรียนจบมาแล้ว แล้วกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อันนี้เป็นความลับนะก็คือคณะเราอะโครงการเนี้ยรับคนถึงอายุสามห้า
อุ๊ย สามห้า เลย เพราะฉะนั้นยังมีโอกาส
ยังมีโอกาสสามสิบยังมีโอกาส
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แตมมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ SupsipSI อยากรู้อะไรคนในจะบอกให้อีก คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย